จังหวัดนะครับนั่นก็คือทางจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการปล่อยขบวนรถส่งต่อธารน้ำใจให้พี่น้องชาวไทยจากศูนย์รับบริจาคจังหวัดสุรินทร์ไปยังพี่น้องผู้ประสบภัยตามศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้ง สิบเจ็ด อำเภอครับ นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และหัวหน้าส่วนราชการร่วมปล่อยขบวนรถส่งต่อธารน้ำใจพี่น้องชาวไทยจากศูนย์บริจาคจังหวัดสุรินทร์ไปยังพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยตามศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้ง สิบเจ็ด อำเภอ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นได้บอกว่าสำหรับจังหวัดสุรินทร์ของเฮาในเวลานี้นะครับได้ดูแลพี่น้อง ผู้อพยพชาวสุรินทร์เกือบแสนคนเป็นมือที่สิบเฮากะกำลังสิปล่อยขบวนนะครับรถสิ่งของที่เฮาได้รับบริจาคจากผู้ใหญ่ใจดีจากองค์กรต่างๆที่ส่งมาทางไปรษณีย์ตลอดจนมามอบที่ศูนย์ดำรงธรรมสารกลางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็มีประมาณ สี่ถึงห้า คันเพื่อกระจายไปตามศูนย์หลักๆที่มีผู้ประจำศูนย์อยู่พันกว่าคนขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ ศูนย์เพื่อให้เติมเพื่อให้เติมกับงบประมาณนะครับที่ทางเฮาสิได้จัดซื้ออาหารที่นอนหมอนมุ้งและก็ของว่างของเติมเต็มให้กับผู้พี่น้องผู้อพยพเพื่อให้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและก็บ่มีความเครียดดังนั้นครับต้องขอขอบคุณท่านผู้บริจาคทุกหน่วยทุกฝ่ายทุกองค์กรทุกๆท่านนะครับที่ได้บริจาคของให้จังหวัดสุรินทร์ของเฮาครับอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งล่าสุดเองครับจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการรายงานยอดประชาชนอพยพจากพื้นที่ชายแดนมายังศูนย์พักพิงชั่วคราวประจำวันที่สิบหกธันวาคมเวลา สิบนาฬิกาว่ามีศูนย์พักพิงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แห่งผู้อพยพจำนวน หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คนพักบาดญาตินะครับจำนวน สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด รายรวมผู้อพยพทั้งสิ้นอยู่ที่ เก้าหมื่น